ไม่ถนัด
พี่หนูนิดนึงว่าเรายืมกันไปยืมกันมาเนี่ยพี่ยืมไปทำอะไรคะ
ค่ะ อ้าว
ทำธุรกิจหรือทำอะไร
พี่ขายมือถือ
อ่าเอาไปหมุนเวียนธุรกิจนะ
อ่าใช่ค่ะหมุนเวียนในร้านเสียค่าเช่าสองล้าน นะคะที่เซียร์รังสิต
จ้ะ
จ่ายค่าเช่าจ่ายลูกน้อง
อ่าหมุนเวียนเรื่องการทำธุรกิจ
จ่ายประกันสังคมให้ลูกใช่ค่ะก็คือหมุนเวียนเพราะพี่อายุอายุขนาด ตอนนั้นที่พี่ทำอายุสี่สิบแปดใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ก็ใช้ศักยภาพของพี่เองด้วยความจริงใจพี่คุยกับธนาคารเองพี่ขอกู้เองพี่เซ็นชีวิตของพี่เอง นะคะแล้วก็ เอ่อ หนึ่งในกรรมการนิติบุคคลเนี่ยค่ะเขาก็เป็นเหมือนมีบุญคุณกับพี่ถูกไหมคะเพราะเขาให้พี่ลงลงทุนเขาลงทุนช่วยพี่ก่อนเพราะพี่เป็นเพื่อนกับน้องเขา ถูกไหมคะมันก็ไม่ได้แปลกอะไร แต่เรื่องเส้นทางการเงินเนี่ยก็มีบัญชีเขาก็ต้องจัดการแล้วอ่าได้มาก็คืนได้มาก็คืนแต่ว่าคุณต้องช่วยพี่ก่อนเพราะพี่ไม่แข็งแรง แต่พอเขามาโดนปัญหาอย่างเนี้ยเขาโดนเรื่องธนาคารทหารไทยแล้วทำไมพี่ต้องโดนด้วยล่ะคะ
เราไม่ได้ทำนิติกรรมโดยตรงกับธนาคารทหารไทย
ไม่มีเลยค่ะพี่ไม่เคยเซ็น
เราแค่มาแตะ
ลายเซ็นลายเซ็น
นี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณทิพาวันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนิติบุคคลอันนี้ที่ถูกดำเนินคดีใช่ป่ะเกี่ยวข้องไหม
เอ่อเกี่ยวข้องหมายพี่เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
พี่เป็นเพื่อนกับน้องชายเขา
อ่า
ในนิติบุคคลหนึ่งในนิติบุคคลนี้ไม่งั้นเขาใช้พี่ยืมเงินได้ไงเพราะเขาไว้ใจพี่ว่าพี่ไม่โกงเขา
ไม่เคยมีหุ้นไม่ได้เป็นส่วนแบ่งหรืออะไรเป็นจากบริษัทนิติบุคคลไม่ได้มี
กับบุคคลที่มีปัญหาใช่ไหมคะไม่ค่ะไม่ค่ะพี่ทำของพี่เองค่ะ
ใช่
พี่ทำของพี่เองค่ะพี่เซ็นชีวิตของพี่เองค่ะที่ประวันคนเดียวค่ะ
ร้านมือถืออยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่เซียนรังสิตค่ะ
เดี๋ยวเราเสร็จ
ค่ะ ปิดไปแล้วค่ะตั้งแต่มีปัญหาค่ะทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
พี่พี่ พี่ที่ว่าวันที่เราเข้าพบให้ปากคำกับดีไออ่ะเราก็พูดตามนี้ถูกไหมว่าเราไม่ได้พูดโดยตรงกับธนาคารทหารไทยแล้วทำไมทำไมคุณมองแค่เรื่องเส้นเงินตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ เอ่อเขาก็บอกว่าพี่ก็ไปแก้ในศาลเอง
อ่าไปแก้ในศาลเอง
อ่า เขามองว่าเอ่อเอ่อเอ่อหนึ่งในกรรมการใช่ไหมหนึ่งในนิติบุคคลค่ะที่เป็นพี่สาวเพื่อนสนิทพี่อ่ะ เป็นคนให้พี่มีเส้นทางการเงินกับพี่
เส้นทางการเงินไปพัวพันกับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราก็สามารถเอาเอกสาร
บุคคล
declare ได้สิคะว่าเงินที่เราได้จากไอ้คนเนี้ยเราเอาไปหมุนเวียนในธุรกิจเรานะไม่ได้ว่ายักยอกเอาอะไรไป
ค่ะ น้องคะไปดูบัญชีได้เลยเป็นศูนย์ไม่มีอะไรไม่มีโอนไปจับท้ายขายเทไม่มีอะไรเหลือพี่ไม่มีอะไรเหลือในตัว
อืม อ่าอ่าใช่ ใช่ พี่ก็พูดอย่างนี้กับ ดี เอส ไอ ไปแล้ว
พี่ก็บอกเขาเขาดูได้นี่เขาดึงบัญชีดูได้หมดพี่แม่งพูดเลย
แต่เขายังปักใจเชื่อว่าเรามีส่วนเกี่ยวข้องร่วมในครั้งนี้
ค่ะใช่ค่ะเพราะเขา เพราะว่า
ก็นี่
ที่มาที่ไปมันไม่มันไม่โปร่งใส
ถึงได้
คุณทิพวรรณขยับมาตรงไหน
เออ
ได้ค่ะได้ค่ะขอโทษค่ะ
คุณทิพวรรณเนี่ย เป็นผู้ผู้ต้องหาลำดับที่เจ็ด
ค่ะ
ของคดีพิเศษ
ค่ะ
ที่อะไรเก้าเก้าสิบเจ็ด
ห้าห้าเก้า
เก้าเจ็ดทับสองห้าห้าเก้า
ห้าเก้าใช่ค่ะ
แล้วผู้ต้องหาคนอื่นนะ
ผู้ต้องหาคนอื่น
นอกเหนือจากคุณคุณทิพวรรณเนี่ย
เขาก็ เขาคงก็คงจะต้องตามมา
เขาไม่เดือดร้อนเหรอเขาไม่
เขาคงจะต้องตามมา เอาเดือดร้อนตายไปแล้วหนึ่งคนค่ะ
ตายไปแล้วหนึ่งคนผู้ต้องหาลำดับที่เท่าไหร่ที่ตาย
ตายไปแล้วหนึ่งคนค่ะ ลำดับที่แปดค่ะ
แปด